สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อน เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมทำในส่วนของวุ้นใบเตยกันก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำเปล่าและผงวุ้นค่ะ ก็ใส่ผงวุ้นลงไปในน้ำเปล่า จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอคนจนผงวุ้นละลายดีแล้วเราก็จะแช่วุ้นไว้ในน้ำ สามสิบ นาทีค่ะ การที่เราแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำนานแบบนี้ก็จะช่วยทำให้วุ้นของเราอิ่มน้ำ ตอนที่เรานำไปทำวุ้น วุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำค่ะ หรือคนที่ไม่มีเวลานะคะ ก็สามารถแช่ สิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของวุ้นกะทิกันค่ะ เตรียมน้ำเปล่า จากนั้นก็นำผงวุ้นที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปผสมกับน้ำ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอคนจนผงวุ้นละลายดีแล้ว เราก็จะแช่วุ้นไว้ในน้ำแบบนี้ สามสิบ นาที ส่วนคนที่ไม่มีเวลานะคะ ก็สามารถแช่ขั้นต่ำ สิบห้า นาทีค่ะ การที่เราแช่วุ้นไว้ในน้ำแบบนี้ก็จะทำให้วุ้นของเราอิ่มน้ำค่ะ ที่สำคัญตอนที่เรานำไปทำวุ้น วุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ผงวุ้นของเราไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำผงวุ้นมาคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอคนจนผงวุ้นตื่นตัวแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ลงไปในหม้อค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดไฟค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางนะ แล้วก็คนไปจนกว่าวุ้นของเราจะสุกดีค่ะ โดยในขั้นตอนการคนจะต้องคนตลอดเวลา อย่าหยุดมือนะ ถ้าหยุดมือจะทำให้วุ้นของเราจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ และที่สำคัญวุ้นของเราก็จะติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ได้นะคะ พอเราต้มวุ้นมาจนน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปรับไฟใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ พอลดไฟลงเสร็จเราก็จะมาเช็ควุ้นกันค่ะ ว่าสุกดีหรือยังนะ โดยการสังเกตที่ทัพพี ถ้าไม่มีลักษณะเหมือนเม็ดทราย ก็แสดงว่าวุ้นของเราสุกดีแล้วค่ะ พอวุ้นสุกดีเราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบ จากนั้นใส่เกลือ เราก็จะใส่เกลือลงไปตัดรสให้มีความกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากขึ้นค่ะ พอใส่น้ำตาลลงไปเสร็จก็คนให้ละลายดีเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ขอแนะนำสำหรับมือใหม่นะ การที่เราใส่น้ำตาลจะต้องใส่ตอนที่ผงวุ้นของเราสุกดีแล้วค่ะ อย่าใส่น้ำตาลลงไปตอนที่ผงวุ้นของเรายังไม่สุกดีนะคะ เพราะจะทำให้วุ้นของเราไม่สุกค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะคนไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ พอคนจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเราก็จะใส่หัวกะทิค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิคั้นสดนะ ใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้ค่ะ พอใส่กะทิลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะคนต่อไปเล็กน้อยเพื่อให้กะทิของเรามีความร้อนขึ้นมาค่ะ เราจะไม่ใช้เวลาต้มน้ำกะทินานนะคะ เอาแค่ให้น้ำกะทิร้อนก็พอค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนน้ำกะทิของเราร้อนดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปหยอดใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ ส่วนพิมพ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นกล่องพลาสติกมีฝาปิดแบบนี้นะคะ ส่วนขนาดก็ตามที่ขึ้นให้เลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการหยอดวุ้นกะทินะคะ ก็ไม่ต้องหยอดลงไปให้เต็มกล่องนะ เราจะหยอดแค่ครึ่งก็พอค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเอาไว้หยอดวุ้นใบเตยกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หยอดวุ้นกะทิเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำวุ้นใบเตยต่อกันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้พักผงวุ้นของเราไว้ครบเวลาแล้วนะ เราก็จะนำมาคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอคนจนผงวุ้นของเราตื่นตัวแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ลงไปในหม้อค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟเราจะใช้เป็นไฟกลางนะ แล้วก็คนไปจนกว่าวุ้นของเราจะสุกค่ะ โดยในขั้นตอนการคนจะต้องคนตลอดเวลานะคะ อย่าหยุดมือ เพราะถ้าหยุดมือจะทำให้วุ้นของเราจับตัวกันเป็นก้อน และวุ้นของเราก็จะติดก้นหม้อด้วยค่ะ พอเราต้มวุ้นมาได้สักพักน้ำก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะมาเช็ควุ้นของเราว่าสุกดีหรือยังนะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะสังเกตที่ทัพพีค่ะ ถ้าไม่มีลักษณะเหมือนเม็ดทรายก็แสดงว่าวุ้นของเราสุกดีแล้วค่ะ พอวุ้นสุกดีแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปผสมค่ะ ย้ำเลยนะในขั้นตอนใส่น้ำตาลทรายจะต้องใส่ลงไปตอนที่วุ้นของเราสุกดีแล้วค่ะ พอใส่น้ำตาลลงไปเสร็จก็คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปด้วยเล็กน้อย จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ ส่วนลักษณะของเส้นมะพร้าวใครจะขูดให้เป็นลักษณะหรือว่าจะทำเป็นเส้นก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำใบเตย ในส่วนของน้ำใบเตยเราก็ได้นำไปปั่นรวมกันกับน้ำเปล่า แล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ พอใส่น้ำใบเตยลงไปเสร็จเราก็จะคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ต้มไปจนกว่าน้ำใบเตยของเราจะสุกดีนะคะ ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะ จะต้องปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นค่ะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำใบเตยของเราตกตะกอนนะคะ และในขั้นตอนนี้จะต้องคนตลอดเวลาด้วยค่ะ อย่าให้น้ำใบเตยอยู่นิ่งนะคะ เพราะถ้าน้ำใบเตยนิ่งก็จะทำให้น้ำใบเตยของเราตกตะกอนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มวุ้นใบเตยมาจนสุกดีแล้วนะคะ กลิ่นใบเตยของเราก็หอมขึ้นมาชัดเจนมากค่ะ ขอแนะนำนะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องต้มน้ำใบเตยให้สุกค่ะ เพราะน้ำใบเตยของเราจะมีกลิ่นหอมนะ ถ้าต้มน้ำใบเตยไม่สุกก็จะทำให้น้ำใบเตยของเรามีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มวุ้นใบเตยของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ จากนั้นเราก็จะคนวุ้นใบเตยของเราอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้วุ้นของเราได้คลายร้อนค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปด้วยนะคะ ก็ใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลค่ะ ก็ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ ความเข้มอ่อนของสีก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะ พอใส่ลงไปเสร็จเราก็จะคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ การที่เราใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ ก็จะช่วยทำให้วุ้นของเรามีสีสดที่น่าทานค่ะ ส่วนใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ ต่อไปเราก็จะนำวุ้นใบเตยมาหยอดใส่ลงไปผสมกับวุ้นกะทิค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดวุ้นใบเตยลงไปนะคะ เราก็จะมาเช็คในส่วนของตัววุ้นกะทิกันก่อนค่ะ ก็ใช้นิ้วมือจิ้มลงไปแบบนี้นะ ถ้าลักษณะวุ้นของเรามีความนุ่มเด้งขึ้นมา ก็แสดงว่าหยอดลงไปได้ค่ะ ตอนนี้วุ้นกะทิของเราก็เซ็ตตัวดีเล็กน้อยนะคะ เราก็จะหยอดวุ้นใบเตยลงไปค่ะ พอวุ้นกะทิใช้ได้เราก็จะหยอดวุ้นใบเตยตามลงไปค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะค่อยๆตักหยอดลงไปนะคะ อย่าทำแรงนะ เดี๋ยวหน้าวุ้นของเราจะแตกค่ะ ในส่วนของเนื้อมะพร้าวนะคะ ก็ให้เราใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้หยอดวุ้นของเราเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักวุ้นของเราไว้ให้เซ็ตตัวดีค่ะ พอเราพักวุ้นของเราไว้จนเซ็ตตัวดีแล้วก็เย็นตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะนำแม็กมาเย็บค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำไปจนกว่าจะหมดค่ะ เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อน สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ที่สำคัญสามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้จริงค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ